ดิกอยู่พุ่นเนี่ย
มาเลยมาเลยคนละ
มึน
บรรยากาศตำบักฮง ที่นาทุกคน
มาหาเปิดกินเด้อบ่เปิดให้เด้
ซูเปอร์เอ้ยมาขี่สร้าง
กินสร้างมันใจง่าย
มาขี่สร้าง
ใจน้อย
ตักเขาดูมากินเรื่องกัน ตักเขาแล้วก็เอาใส่ ใส่ผัด
อีแม่ว่ามาขี่สร้างแล้ว
นี่ครับข้าวอยู่นี่
ตำเผ็ดบ่
อะไรนะแม่
ตำเผ็ดบ่
เผ็ด
มันมีบักนาวเหรอ
นี่ครับอยู่นี่
คนละนี่ก็มองนะคนละคนยางกับยางน้ำเด้อ
อย่าว่าตำหมดนี่นะ
แต่ว่าเผ็ดเนาะ
ไม่เอาเผ็ดมาก บรรยากาศบ้านๆทุกคนใครที่ดูคลิปนี้จะนึกถึงบรรยากาศเก่า
ใส่ตักผัดนี่นะใส่
ผัดกะเพรา แกกินเขาบ่แซ่บก็สิได้กิน
ๆนี่ครับ
เพียหวานก็มีหวานอยู่นี่เพียเอาผักจมผักลงไปพุ่นนี่
ซ่อนใส่เอาซ่อนแล้วนี่ใส่
ซ่อนที่พี่
เกี่ยวมาเกี่ยวเกี่ยวคนไหนแล้วกินเขาก่อน เกี่ยวคนแม่เนาะ เขา
แซ่บบ่ ไม่สิลองข้อ
มันนั่นต่ำบ่ได้ ต้องลงต่ำแต่ล่าง
ตำที่โต๊ะนี้ไม่ได้ครับแล้วมันจะกระเลิกกระเลิง
ต่ำบ่ได้หรอก มะนาวบ่มี
ใส่อะไรแทน
ใส่ประกอบ
หิวแล้ว หิวตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเริ่ม
เกี่ยว
พุ่นน่ะนี่
มะนาวก็ไม่เอามา
ลืม
ใส่มะกอกแทนทุกคน
กอกกับบักขามเหมือนมาใส่
บ่มีมะขามหรอกใส่เท่านี้
บักขามต้นพุ่น
ใส่บักกอกเท่านี้แหละ
บักขามสุด
บ่แม่นปลาแดกเจ้าของเด้อปลาแดกยี่ห้อ เห็นก็เอาจ้ะ
ย้อมาพี่ย้อมาพี่
เราต้องทำยังไงเนี่ย มันต่ำบ่ได้เด้ออยู่เนี่ย
น้ำแข็งไหม
หยับผัก
เอ็มร้อยแบบเย็นก็มี
เด่นอยู่นะ
ครูบอดเด้อล่ะ
โคราชย่างมาตลอดแม่
นอนซ้ำบัด
นอนแต่ว่าจะบ่
ก็ดูเก้าอี้
มาหลัง
<laughs> เฮ็ดโลด
แม่นบ่ล่ะแม่
อย่าตำแรง แซ่บบ่ สมบ่
เลิศแล้ว เลิศค่ะ
แค่เปิดโลกก็เปลี่ยน
แดงจึ่งๆค่ะ ครูบอดไปซะนี่
อืม
แดงจึ่งๆเลยนะคะ เอานาง
มา
จ้ะ